สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผมความฝันพี่เล็กครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำพี่เล็กเพิ่นฝันเห็นหลักกิโลเฮียนครับ หลักกิโลเฮียนผีไอ้พามครับ เพิ่นบอกว่า เพิ่นมาบอกเลข เพิ่นมาบอกเลขเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า อันบอกเลขหยังล่ะ เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังเพิ่นว่าจั่งซี้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ พี่เล็กเพิ่นที่อยู่ บ้านไก่ กับหลักกิโลครับ เพิ่นฝันเพิ่นบอกว่า ในคืนนั้น ฝนตกในคืนฝนตก เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้เดินมา หลักกิโล ทำนองว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิย่างไปไส แต่ว่าเป็นเป็นมื้อนั้นฝนตก เพิ่นย่างมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่หม้อง หลักกิโลครับ เพิ่นเห็นผู้ชาย นั่งอยู่ บนหลักกิโล นั่งค่อมแบบว่า เอาขาข้างหนึ่ง มาไว้ด้านหน้า เอาขาข้างหนึ่งไปไว้ด้านข้าง เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็เอามือค้ำไว้ตรงกลาง เพิ่นก็เลยบอกเพิ่นก็เลย ฉายไฟไป เห็นเป็นไอ้พามเพิ่นว่า นั่งตากฝนอยู่ แต่ว่า บ่เปียก หลักกิโลก็บ่เปียกฝน ทั้งๆที่ฝนตกกระหน่ำลงมาเหมือนกับว่ามีร่มกลางอยู่ อันข้างบน เฮ็ดบ่ให้ ฝนตกลงมาใส่ เพิ่นเห็นตอนแรกเพิ่นสะดุ้งเลยเด้ ขนลุกซู่เลยเพิ่นว่า เพราะบัดนี้ พี่เล็กเพิ่นก็เลยถาม มานั่งหยังอยู่นี่เพิ่นว่า บ่เห็นบ่ว่าฝนตกเพิ่นว่า อันทางไอ้พามเพิ่นก็เลยตอบกลับมาว่า ฝนตกใสคือบ่เห็นเปียกเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เบิ่งดีๆติล่ะบ่เห็นเปียกเด้ล่ะเพิ่นว่า เพราะบัดนี้ เพิ่นก็เลยเข้าไปเบิ่งไกลๆเออมันบ่เปียกอีหลีแหม ก็เลยถามเพิ่นว่าเจ้าบ่ย้านบ่ในฝัน ก็เลยว่า ก็บ่เดะล่ะก็ปกติเพราะว่า ก็ฝันเห็นเรื่อยอยู่แล้วก็ถูกเลขนำเรื่อยอยู่งวดว่าหันก็ถูกศูนย์เก้า บ่ถูกศูนย์ห้า เพิ่นว่า ว่าหันก็งวดว่าหันก็ฝันก็ถูกเลขคือกันศูนย์ห้า ซื้อเก้าศูนย์ห้ามันออกหกศูนย์ห้า เราว่าจั่งซี้ ซื้อหนึ่งห้าหนึ่งสี่ มันก็ออกหนึ่งหกเพิ่นว่า แต่ว่าก็ยังดีที่ได้ศูนย์ห้า ถึงสิบ่จ่ายเต็ม แต่ก็ยังดี เพิ่นให้โชคเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพราะบัดนี้ เพิ่นฝัน บัดนี้เพิ่นก็เลยเว้ากันต่อ สิเอาหยังเพิ่นว่า มักหยังเพิ่นว่า สิถามดูแท้ ก็ฮู้อยู่ว่ามักสี่สิบเพิ่นว่า มักสี่สิบ เพิ่นว่าจังซี่นะมักสี่สิบแต่เพิ่นก็บ่ได้บอกได้ว่าสิบอกเลขบ่แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักสี่สิบ เพราะบัดนี้ เพิ่นก็เลยเอาขาน่ะ เอาขาลง ลงของด้านหน้าด้านหน้ามันสิมี มันมันสิมีห้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะ แล้วก็ด้านข้างมันสิมีหนึ่งห้า กับสี่หนึ่ง แต่ว่าขาเพิ่นพาดลงนั่น เพิ่นบอกว่า ขาข้างขวาเพิ่นพาดลงหม่องห้าศูนย์ศูนย์เก้าเพิ่นบอกว่านี่ ทางหน้ามันสิลงเพิ่นว่าจังซี่นะ ทางหน้ามันสิลง คำว่าทางหน้ามันสิลงนี่ ถ้าแปลกันลึกๆเนาะแปลกันลึกๆก่อนถ้าข้างหน้ามันสิลง ก็แสดงว่าห้าศูนย์ศูนย์เก้า มันก็ต้องเป็นสี่ศูนย์ติเพิ่นว่า สี่ศูนย์ศูนย์เก้าติ แม่นบ่เพิ่นว่า แต่บ่าวหนองก็มานั่งคิดว่าเออมันอาจสิใช่เพราะว่าเพิ่นว่าทางหน้ามันสิลงเพิ่นว่าจังซี่นะ ก็บ่แน่เด้ อาจสิบอกเลขเฮาก็ได้เพิ่นว่าจังซี่นะ แต่ว่าขาอีกข้างหนึ่งที่พาดลงมาฝั่งทางที่มีหนึ่งห้ากับสี่หนึ่ง แต่ว่าตีนเพิ่นนั่น ปิดเลขสี่หนึ่งไว้ เหลือแต่หนึ่งห้า เหลือแต่หนึ่งห้า เพิ่นว่าจังซี่พี่เลขน่ะเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นในหลักกิโลนั่นฝั่งนี้เห็นแต่เลขหนึ่งห้า ฝั่งนี้เห็นเป็นเพิ่นบอกว่าเลขข้างหน้ามันสิลดลง ถ้าเลขข้างหน้ามันสิลดลงมันก็ต้องเป็น สี่ศูนย์ ศูนย์เก้าติ แม่นบ่ ก็บ่แน่เด้เนาะ สี่ศูนย์เก้า กับหนึ่งห้า ก็เป็นไปได้ครับผม ลองเบิ่งครับเด้อ ลองเบิ่งลองเบิ่ง ก็เลย บัดนี้ว่าน้องก็เลยถามว่า อันไปทางไหนต่อบ่นี่ พอเว้าแล้วปึ๊บ มันก็หายไป แล้วก็เลขเอแล้วก็ฝน ก็ตกลงใส่หลักกิโลคือเก่า ตอนแรกฝนบ่ตกใส่ บัดนี้ ตอนพามหายไป ฝนก็ตกใส่หลักกิโลคือเก่า แต่ว่าตัวเลขนั้น เปลี่ยนเลยเพิ่นว่า จากห้าศูนย์ศูนย์เก้าเป็นสี่ศูนย์ศูนย์เก้า แล้วก็หนึ่งห้า แล้วก็เลข สี่หนึ่งหาย เพิ่นว่าหายบ่เห็นเพิ่นว่า เดี๋ยวบ่าวน้องสิเขียนตัวเลขลงให้เบิ่ง เพิ่นว่า เห็นแค่นี้ เบิดเสานะ เพิ่นก็ย่างอ้อม อีกฝั่งหนึ่งมันสิเป็นสามห้า มันจะเป็นสามห้ากับกับห้าซื่อๆ แต่ว่าในหลักนั้นเห็นแค่เลขสามตัว ก็คือ สี่ศูนย์ศูนย์เก้ากับ หนึ่งห้า ฟาดเต็มเพิ่นว่า งวดนี้จัดเต็ม แล้วก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นำเพิ่นว่าซี่นะ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อฝันพี่เล็กครับ ฝันเห็นไอ้พาม หลักกิโลเฮียนครับ บอกเลข ซ้ำสี่บอกเลขเพิ่นว่า ซ้ำว่ามันสี่บอกเลขเฮาเพิ่นว่า ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกหกครับผม ฟังไว้ แล้วก็ถ้ามักตัวเลขก็ซื้อเอา คันบ่มักก็บ่เป็นหยัง บ่าวหน่องมานำเสนอ นะครับเนาะอ่ะสรุปตัวเลขครับ หนึ่งห้า สี่ศูนย์กับศูนย์เก้า เลขสามโต จัดให้เลยสี่ศูนย์เก้า พี่เล็กจัดมา บ่าวหน่องจัดไป จะได้ก็ลองฟังเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งครับมักนำบ่คันมักก็ซื้อเอา คันบ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากัน เพราะว่าความฝันเนาะเพิ่นฝันจังซี่เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็พยายาม หาตัวเลขมาฝากทุกคนเพื่ออยากให้ทุกคนได้รับโชค เดี๋ยว นี่ก็สิใกล้มือละ บ่าวหน่องก็สิไปอยู่ไปหลักกิโล ไปเบิ่งไปขอเพิ่นต่องวด บ่าวหน่องบอกเพิ่นไว้ว่าถ้าถือถ้าเลขออกงวดหัน บ่าวหน่องจังสิไปขอมันก็ออกศูนย์ห้าพี่เล็กก็ได้รับโชคครับ เพิ่นเป็นคนที่ บ่ฮู้เหมือนกับว่ามีจิตสัมผัสกันกับหลักกิโลนี่แล้วก็ถือเลขมาตลอดถือเลขมาเรื่อย งวดนี้เพิ่นว่าถืออีกแท้เพิ่นว่า ถึงงวดนี้ถือสามโตหรือถือสองโตบ่กลับนี่ สิจัดให้เต็มๆเลยจัดให้หนักๆเลยว่าซั่น ก็ลองครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เลขหลักกิโล พี ไอ พามครับ หนึ่งห้า สี่ศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็สี่ศูนย์เก้าก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ